งานผู้จัดการนะครับงานผู้จัดการ อ๋องานเทศกาล <laughs> งานเทศกาลนี้ ดีใจครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ ผมได้มา ร่วมในงานแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของฝั่งนักแสดงฝั่งประเทศไทยอะไรเงี้ยครับก่อนหน้านี้มีคุณมีนด้วยคุณมีนพีรวัตรแต่ว่าไปตอน6 โมงแล้วเขาน่าจะมีธุระเขาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุย Q&A ข้างในอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึก ดีใจครับที่ ได้ฟังความคิดของนักแสดง จากประเทศฮ่องกงนะครับ คือ เขาเจ๋งอะแล้วผมว่าวงการภาพยนตร์เขาอะ มันโตขึ้นเรื่อยๆมันจริงๆฮ่องกงคือโตมานานมากแล้วครับ หนังฮ่องกงคอนเทนต์ฮ่องกง คุณภาพของเขาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นแต่ก่อนเงี้ยอย่างInfernal Affairs อย่างเงี้ยครับ มันเป็นตัวบอกว่า อุตสาหกรรมเขาได้รับการยอมรับแบบ global มานานแล้วอะครับ แล้วพอทุกวันเนี้ยพอน้องเขาพูดว่าเขาอยากเล่นหนังอะไรอีกอะแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเล่นหนังที่มันเป็นมนุษย์อะ อยากเล่นหนังที่มันเป็นแบบนิ่งๆมนุษย์ความหลากหลายของคนแล้วพอบ้านเขาทำหนังที่มันเป็นเรื่องเล่าที่มัน เป็นเรื่องเล็กๆเรื่องในครอบครัวที่จริงๆทุกครอบครัว มันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นกับเขาอะครับแล้วมันถูกเล่าออกมาในฟิล์มอะผมว่ามันดีอะครับเพราะว่า แปลว่าคนดูเขาอะ ไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อยากดูเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแล้วอะเล็กๆแล้วอะอย่างเช่นในพวกภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอะ เฮ้ยพี่มันสำคัญมากนะบางทีผู้ชายหรือคนเป็นสามีไม่เข้าใจ ทำงานกลับมาเหนื่อยๆเราเป็นคนหาตังค์กลับมาทำไมดูลูกบ้านรกทำไมลูก คือเขาไม่เข้าใจไปหมดอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆมันควรจะถูกพูดถึงมันควรจะถูก ให้ความรู้และทราบเรื่องนี้เป็นวงกว้างนะครับเพราะทุกคนที่มีครอบครัวแปลว่าคุณใกล้เรื่องนี้หมดทุกคน
มองมิติว่า หนังไทยกับหนังฮ่องกงเนี่ยของไทยเนี่ยจะสามารถตามทันไหม
ตามอะไรนะพี่
ตามทันได้ไหมความ ต่อหมายว่าวิวัฒนาการของหนังไทย
ตามทันไหมใช่ไหมครับผมว่ามันไม่ได้เรียกว่าตามทันหรือตามไม่ทันผมว่ามันน่าจะเป็น nature ใคร nature มันการเล่าหรือการดูวัฒนธรรมของคนดูบ้านเรากับวัฒนธรรมคนดูบ้านเขาก็อาจจะไม่เหมือนกันเรื่อง insight ของสังคมฮ่องกงวัฒนธรรมที่เป็นกันมาอย่างยาวนานหรือแม้กระทั่งการก่อร่างสร้างประเทศเขากับเราก็คนละแบบกันผมว่าวิธีการดูหรือทางหนังแล้วกันที่ทางหนังของแต่ละประเทศนะครับมันมีทางหนังของตัวเองอยู่แค่เราพัฒนาทางของเราให้ไปเรื่อยๆเราอยู่ทางไหนเราถนัดทางไหนเราทำให้ทางนั้นมันดีขึ้นเรื่อยๆก็ได้อีก specialist ลงไปอีกของเขามีทางของเขา ที่ดีอยู่แล้วเขาตอนนี้เขาแตกออกมาฉีกออกมาเล่าหนังที่มันนิ่งขึ้นที่มัน cool มากขึ้นที่มันแบบ detail มันรายละเอียดมันอ่อนไหวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนเป็นหนังแอคชั่นต้องนึกถึงฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับบ้านเราวันหนึ่งก็อาจจะมีผู้กำกับหน้าใหม่อย่างเช่นน้องๆวันนี้ที่เป็นบุคลากรที่สนใจเรื่องฟิล์มมากๆอะไรเงี้ยครับวันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นหนังไทยที่มันแตกลายจากของเดิมที่มีและดีอยู่แล้วครับที่ผู้ใหญ่ในอุตสาหกรรมเนี้ยวันนี้ที่ทุกคนกำลังพามันก้าวไปในระดับ global ให้รู้จักนะครับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการกลุยทางเพื่อให้น้องๆคนใหม่ๆที่เขากล้าจะเปิดโลกเปิดอะไรที่มันใหม่ๆขึ้นเขาก็จะมีโอกาสก้าวสู่ global ได้ง่ายขึ้นเพราะอุตสาหกรรมผู้ใหญ่ตอนนี้ที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลตอนนี้หันมาดูเนี่ยมีการจัดงานระหว่าง2ประเทศกันเนี่ยครับอีกหน่อยน้องๆที่อยู่ในสายอุตสาหกรรมนี้ก็ มีทางเดินที่มันดีขึ้นนะครับ
ในครั้งได้ร่วมงานกับเขาไหม
ผมที่ผมจำได้ครับตอนผมม.5 ผมได้เล่นกับฟรานซิสอึ้งครับซึ่งผมอะรู้ว่าเขาดังมากแต่ไม่รู้จักชื่อเนี่ยผมเพิ่งหาชื่อเมื่อกี้เรานึกออกให้แชมป์ช่วยหาเจอเหมือนจะเจอหนังเรื่องนั้นแล้วเดี๋ยวกำลังให้แชมป์ไปลองไล่ดูผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงมันเป็นหนังเป็นช่วงที่เขามาถ่ายที่ไทยเลยครับเป็นผมเล่นเป็นลูกครึ่งฮ่องกงเวียดนามตามหาพ่อหรือแม่ในสงครามสักอย่างหนึ่ง ใช่ครับเดี๋ยวให้แชมป์แคปมาให้ดูนะอันนั้นเป็นหนังเรื่องแรกผมเลยตอนม.5 เพราะผมงานแรกในอุตสาหกรรมนี้คือถ่ายโฆษณาอันเนี้ยน่าจะเป็นภาพยนตร์อันแรก
แล้วอย่างเราเองอะตอนเนี้ยจากนักแสดงแบบวันนั้นอะจนตอนนี้มาเป็นนักแสดงแถวหน้ามีงานอย่างเสือเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนำเรามองยังไงบ้างกับการทำงาน
โอ้โหแถวหน้าเลยครับพี่ไม่ยังไม่แถวหน้าแล้วครับก็โอ้โหอยู่เหมือนทุกคนเป็นแค่ ผมได้มาเป็นแค่หนึ่งใน product ของอุตสาหกรรมนี้แล้วกันครับที่วันหนึ่งมี พี่ๆผู้กำกับพี่ๆผู้จัดที่เขานึกถึงผมด้วยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แค่นี้ผมดีใจแล้วครับส่วนมาอยู่ตรงนี้เราเป็นยังไงผมว่าผมยังรู้สึกเหมือนเดิมผมยังทำงานเหมือนเดิมที่ เขาไว้ใจให้ผมมาเล่นเขาเชื่อใจว่าผมจะทำได้ผมมีหน้าที่ ทำให้เขา ได้อย่างที่เขาหวังไว้อะครับ ทำให้เขาได้สิ่งที่ผมจะทำสิ่งที่เขาหวังไว้แล้วมันออกจากผมไปดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในวันนั้นนะครับ
แล้วเป็นไงหลังจากที่ได้ปล่อย teaser ขึ้นเสือออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ตลกไอ้จ่ายดีครับ แชร์หลังแชร์ไปแชร์ไปลบไปลบมาเกียหลังเพื่อนกูปะวะหรือว่าไอ้กลัวเป็นดราม่า <laughs> ตลกดีครับเก๋ส่งมาให้ดูเฮ้ยหลังปุ๊บเห็นหลังก็รู้เจ้าชู้แน่นอนอุ้ยแป๊บนึงลบเพื่อนกูหรือเปล่าไอ้จ่ายโลกมาก <laughs> โลกไปหมดสุดท้ายจ่ายหลังกูแชร์ได้โอเคกูว่าแล้วเนี่ยครับผมตลกดีครับก็เสือตัวอย่างแรกเดือดดีครับเปิดตัวสี่เสือเปิดตัวพี่เวียเปิดตัวสี่เสือในวัยหนุ่ม <laughs> แบบตอนย้อนกลับไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่เวียมาเล่นเป็นเสือฝ้ายนะครับ ดีใจมากเลยครับที่ได้กระโดดเข้าไปอยู่ในจักรวาลพี่โขม ดีใจสุดๆแล้วก็เปิดโลกมากๆได้เห็นการทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งการทำงานที่มี3กองใน1วันการที่วิ่งจากกอง A ไปกอง B ไปกอง C ผลัดกันถ่ายสลับไปสลับมา แล้วมันเหมือนแบบเติมฝันเด็กผู้ชายอะครับตอนเด็กๆเราเล่นต่อสู้ขี่ม้ายิงปืนกับเพื่อนแต่อันเนี้ยเราทำเหมือนเดิมเลยแต่มันมีคนบันทึกภาพไว้ มันมีคิวมันมีชุดที่มันเต็มขึ้นตอนเด็กๆเราเอาก้านกล้วยมาเป็นปืนตอนนี้แต่อันนี้เราได้ยืนถือปืนจริงเราใส่ชุดเราเล่นเป็นอะไรเราได้ใส่อันนั้นอะไรเงี้ยครับมันสานฝันวัยเด็กกับพี่เด็กผู้ชายอ่ะมันเหมือนกองถ่ายเด็กผู้ชายอ่ะแล้วไปรวมๆกันนะครับ
ต้องมีสักไหม
happy อะไรนะครับ
ภาคนี้มีสัก
เต็มหลังเลยพี่เห็นเปล่า ไอ้ที่ออกมาเขายังไม่ได้เปิดตัว ฝั่งว่าผมเป็นอะไร เปิดสี่เสือไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีหลังอยู่หนึ่งแผ่นแป๊บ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 อะไรเงี้ยครับนะฮะเต็มหลังเลยครับ เดี๋ยวผมว่า teaser ต่อไปน่าจะค่อยๆค่อยๆบอกรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละตัวแต่ละตัวมากขึ้นครับ
Character เรายากในเรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอครับ ยากครับ ยากเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีมิติของตัวละครตัวนี้อยู่ว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงทำสิ่งนี้ทำไมตัวละครตัวนี้ถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเลือกตัดสินใจแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆอาจจะแบบเฮ้ยดูเป็นคนไม่น่า จะถวายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ ทำไมมันมีเหตุผลมันมีแกนหลักมันมีความเป็นมนุษย์ของมันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามครับยุคนั้นจนถึงปัจจุบันจะมีคนแบบนี้อยู่เสมอ จะมีคนที่มัน relate ได้ว่าอ๋อก็คนประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ตัดสินใจทำอะไรด้วยเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยครับ ชอบหนังพี่ขมตรงนี้แหละครับที่ว่าไม่ว่าแกจะทำหนังเรื่องอะไรหนังแกจะย้อนไปกี่ปีก็ตามหรืออะไรก็ตามมันจะ relate กับปัจจุบันเสมอมันยังจะมีคนประเภทแบบเนี้ยอยู่ในสังคมอยู่เสมออะไรเงี้ยครับ
จับปืนบูเยอะไหม
อะไรนะครับ
จับปืนบูเยอะไหมเรื่องนี้
เอาเรื่องอยู่ครับโดนปืนกินมือไป2ที ปืนไรเฟิลดึงมาปุ๊บกินฝั่งนี้คัดต่อไปกินฝั่งนี้อะไรเงี้ยครับโอ้ก็คือเนื้อหายไปแต่สนุกครับมันครับจับปืนแล้วก็คิวบูคิวแอคชั่นเยอะมาก ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมเก่งมาก จริงจริงจริง มี stand-in ที่แบบต้องแบบ กระเด็นเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีบ้างครับทุกคนจะมี double เดี๋ยวจะต้องดูในเรื่องว่าทำไมถึงต้องมี double มันไม่ใช่แค่ว่าคิวบูหรือ stunt แต่ว่ามันต้องมี double จริงๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูกันแล้วแบบ อย่างเงี้ยครับแล้วผมคือเก่งมากจริงๆ
แล้วเป็นการพี่โขโหดไหมพี่โข
ไม่โหดครับพี่โขม เป็นการทำงานรูปแบบใหม่เลยพี่ผมเริ่มต้นเปิดมาด้วยกับพี่พุทธนะพี่เนาะแล้วพอมาเจอจักรวาลพี่โขมอะ ทำงานคนละแบบพี่แต่ว่าได้สิ่งที่ต้องการเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็เจ๋งมากในเวลาสั้น
ก็คือได้เรียนรู้ใหม่
ใช่ครับได้เปิดโลกเลยได้แบบอ๋อจริงๆจริงๆสุดท้ายหนังมันอยู่ในโรงแต่วิธีการทำงานอ่ะ มันหลากหลายอะพี่มันไม่ได้เป็นเหมือนกับใครสักคนหนึ่งทุกคนมีทางมี way ของตัวเองผมเข้าใจแล้วว่า way แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายมันมาอยู่บนหน้าจอที่คนชมอะ ตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวไปวัดกันตรงนั้น
จะได้ดูเมื่อไหร่นะ
23 ตุลาครับผมเสือนะครับในโรงภาพยนตร์นะฮะ ฝากด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งหนังฟอร์มยักษ์ถ้าใครติดใจจักรวาลขุนพันธ์นะครับผมนี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ในจักรวาลขุนพันธ์ที่ มันจะเด็ดมากเพราะว่าผมโคตรเก่งเลยพี่เรื่องเนี้ยจริงเก่งจนแบบ หรอผมเก่งขนาดนั้นเลยครับพี่โขมบอกว่าผมเก่งมากอ่ะ
มีทิ้งปมไปภาคต่อไหม
อันนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูครับว่าพี่โขมจะมี เหรียญฝั่งไหนอยากจะเล่าอีก ครับผม
อ่ะ
กอไผ่กอไผ่ของเราอ่ะ
มัน เรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้อ่ะกับเรื่องของก้อย ปฏิเสธยังไงบ้าง
มีหรือไม่มีอะไรในกอไผ่
เมื่อวานเพิ่งได้เจอก้อยครับตอนนี้น่าจะเต็ม TikTok แล้วล่ะครับนะฮะที่เห็นนั่งคุยกันใช่ไหมครับจริงๆเมื่อวานมันเป็นงานเปิดร้านของเบสณัฐสิทธิ์ก็คือคนที่ทำให้ผมได้เจอก้อยในรายการเพิ่มเพื่อนแหละไอรายการต้นกำเนิดอะครับ ว่านั่นแหละเบสเปิดร้านเขาเนี้ยใครเป็นเพื่อนเบสเขาก็ชวนไปหมดหนึ่งในนั้นก็มีก้อยด้วยครับแล้วก็มีผมด้วยผมก็จะไปกับไทม์ไทยไปกับพี่เป้พี่เป้ก็ไปเมื่อวาน พวกอูโน่มีนโอฮาน่าอะไรเงี้ยครับก็ไปกันหมดก็ไปหลายคนครับแล้วก็มีก้อยนัตตี้ดีมก็มาด้วย ก็ นั่งคุยกันเรื่องเดินป่าพี่จริงๆเมื่อวานเนี่ยคือเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ผม พูดไปก็คือน่ะครั้งแรกที่ได้นั่ง hang out กันที่ไม่ใช่ไปทำงานนะครับ ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็เป็นเรื่องเลย ครับผม
ได้คุยเรื่องข่าวไหม
คุยครับคุยก็ก้อยก็บอกว่าเมื่อวานเหมือนก้อยให้สัมภาษณ์เนาะใช่ไหมครับแล้วก้อยบอกว่าแบบพูดเรื่องพี่ไปนะอะไรเงี้ยบอกอ๋อสัมภาษณ์แก้วเหรอ <laughs> แต่ว่าของผมเมื่อก่อนหน้านี้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายผมน่าจะเป็นเวทีคมชัดลึกนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อีกเลยเพราะว่า ผมก็จะพูดเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องเดิมครับยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเปลี่ยนไปแล้วก็เกรงใจก้อยด้วยถ้าไปพูดบ่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อวานก้อยให้สัมภาษณ์ก็วันนี้ก็ มีอัปเดตพอดีเมื่อคืนได้เจอกันแล้วนะครับ1ครั้งครับผมก็นั่งคุยเรื่องเดินป่าครับเพราะว่าก้อยยังไม่เคยไปเดินป่าถามก้อยว่าเดินป่าครั้งสุดท้ายนอนเต็นท์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก้อยบอกตอนเรียน โอเคก็ไม่นานมากไม่น่าเป็นห่วงนะครับผม ก็บอกว่าสิ่งจำเป็นสำคัญมีอะไรบ้างฟิตร่างกายหรือยังอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยากให้เดินขึ้นแล้วก็ไป ดื่มด่ำธรรมชาติเดินลงแบบไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ต้องร่างกายก็ต้องฟิตประมาณหนึ่งแบบฝึกหัวใจฝึก heart rate อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองแบบเดินชันบ้างไหมอะไรเพราะสุดท้ายแต่เขาไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะอยู่แล้วครับเราโยนขึ้นลูกหาบใช้ลูกหาบแล้วเอาตัวเองเดินขึ้นไปแต่ว่าลำพังก็มันถ้าฝนตกก็อาจจะมีการลื่นพวกชุดอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็แผ่นรองนอนบอกเขาว่าอะไรที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตที่เราจะสบายอะครับ
ไม่แล้วเพื่อนเพื่อนเขาชงเราหนักมากแล้วเรามองว่าไง
โอ้โหผมเฉยๆครับชงผมก็กิน ชงมาผมก็กิน
มีโอกาสพัฒนานี้ยังไงบ้าง
โหพี่เพิ่งเจอกันหนึ่งครั้งเอง ก็เอาให้ได้เป็นเพื่อนก่อนพี่ตอนนี้ได้เป็นเพื่อนในวงการแล้ว เป็นเพื่อนจริงๆที่จะเป็นเหมือนผมกับเฟยผมกับมีนผมกับเป้อย่างเงี้ยพี่ใช้เวลาผมก็ไม่ได้เจอเฟยครั้งเดียวแล้วเฟยจะเรียกผมว่าเพื่อนเลยไงครับเหมือนกันเลยพี่ ก็ใช้เวลากันไปตามปกติเลยครับ
ประเภทไหนเป็นสเปคเรา
ผมไม่มีสเปคพี่ผมต้องรู้จักก่อนนะครับแล้วก็ต้องรู้ว่า ถ้าผมจะ รักใครหรือแบบผมจะสนใจใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะต้องผมจะต้องชอบอะไรในตัวเขาสักอย่างแบบมันแบบเอ้ยคนนี้มีเสน่ห์ตรงนี้จังน่ารู้จักต่อน่าค้นหาต่อจังเลยอะไรเงี้ยครับจะต้องเป็นแบบนั้นยากมากที่ผมเดินมาแบบ ไม่มีพี่ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วอายุเท่านี้แล้วพี่ใช้เวลา กันเยอะหน่อยครับจริงๆพออายุเท่านี้มันต้องใช้เวลาในทุกๆเรื่องเลยพี่ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนเรื่องคนข้างกายอะไรเงี้ยครับเรื่องงานเรื่องการตัดสินใจใช้ชีวิตอะไรบางอย่างตัวชีวิตมันต้องเลือกตลอดนะครับก็ต้องใช้เวลาหมดพี่
ถ้างั้นให้ยืนยันสถานภาพของเราทั้งคู่เลยตอนนี้
ผมโสดครับโสดเลยครับ ก้อยก็โสดผมว่า พอทำงานเยอะๆเข้าอะครับเราเข้าใจเรานึกภาพออกว่าเวลาเราต้องโฟกัสกับงานที่มันแบบต้องตั้งใจมากๆอะครับบางที ถ้าเราเป็นคนที่อย่างผมเป็นคน ดูแลคนนะ ถ้าเราทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีเราเลือกอย่าเพิ่งไปทำดีกว่า ไม่งั้นใจเรามันจะสมกึกสมกักภาวะพะวงนึกออกป่ะครับ มันจะแบบกึกกึกกักกักทำอะไรไม่สุดสมมุติเราจะไปทำงานเลิกดึกหรือเราจะไปนู่นไปนี่ถ้าเราต้องมีคนมาบอกอะไรเงี้ยครับ เราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองอีกรู้สึกว่าเราให้เขาได้ไม่ดีให้เขาได้ไม่พออะไรเงี้ยถ้าช่วงนี้มันต้องโฟกัสอะไรหนักๆก็ทำมันให้เต็มที่ไปก่อนอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วยังทำได้ไม่ดีก็พักไว้ก่อนดีกว่าครับ
เรียกว่าถ้าเกิดมีงานทำงานร่วมกันได้น่าจะมี
ก็ยินดีครับถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็คือ ผมก็ได้จะมีงานก้อยก็มีงานครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ